สวัสดีครับ อยู่กับผมช่องรถดั้มซิ่งดินระเบิดนะครับ เอารถนี้ไปเก็บข้างบนก่อน ขับอันนี้ก่อน โอเค เอารถนี้ขึ้นไปข้างบนก่อน จอดไอ้โน่นไว้โน่นก่อน อ่ะ มาดูคนขับใหม่ครับ จะผ่านไหม ให้ลองงานดูหน่อย เอาไปจอดไว้ข้างบนไว้ให้พี่ป๋อง ทำธุระ ทำธุระ บ้านรายงานอ่ะพองเลย
ลงรายงานมีใบขับขี่ไหม
นี่
คุณมีใบขับขี่ไหม ไม่อะ
จารย์โอจัดหนักครับผม ผมจะไปลองชุดเจ้าบ่าวนะฮะ กับเจ้าสาว จะได้ฤกษ์แล้วครับ ยืนหลังเลย เจ้ามักไฟ ใส่ยักษ์บุ้งกี สองบุ้งกีอะ ฮะ ใส่ข้างหลังอะ แก้ขัดกันไปครับผม ไป ไปข้างหน้าอีกหนึ่ง ขึ้นรถดิ โอ้ย ไป เบรกมือ เบรกมือ เอ้ย เบรกมือ โอ้ เบรกมือไม่เอาลงเว้ย อาจารย์โอตักรอครับ ประมาณชั่วโมง 2 ชั่วโมงแหละ เฮ้ย เหลือช่องรถให้มันยืนได้เลยเด้อ เดี๋ยวมันถากแนวไม่ได้ อันนี้ก็มา มันก็จะมาชนนี่แหละ มาถึงตรงเนี้ย แล้วก็ไปเฉไปเนี่ย เอาให้มันโล่งเฉยๆ แล้วเราก็ถากแนวมาเลย
ให้เหลือฝั่งนู้นไปก่อนก็ได
เอาถึงแค่นี้ก็ได้ แล้วก็ให้รถมันยืนได้ ตั้งลำยืนมาเลย เอาแต่ตรงนู้นให้หมดก็หลายชั่วโมงอยู่ มาเบรกได้มันโยโจ
ไปเย็นไปดีไหม
ฮะ นิ่มไหม มันทนนิ่มไหม <laughs>
ไม่จับนาน วันนี้ได้เหยียบโอแล้วเนี่ย
เหยียบเลยรถน้อยวันนี้ ให้มันทันหน่อย เดี๋ยวไม่ทันวันครับผม ปิดเร็วสิใส่ประมาณเมื่อกี้แหละพี่7 ตัก 8 ตักอะประมาณ 7-8 อะ โอ้ โอเคอยู่ จานโอ โอ้ไวดีครับ ต้องขูดอย่างนี้แหละครับเพราะว่า จะได้ไม่กินแรงรถครับ ยืนไกลๆก็ดึงลากสลบมาเลย เต็มบ้งกีข้างบนพอดีครับ นิ่มดีๆเหรอจานโอนี่ แก้วเยอะนี่ ได้คนขับแมคโครใหม่แล้วผม จานโอจะเลื่อนตำแหน่งหรือเปล่า เอ้ยอย่าเปิดกระจกนั้นบ่อย เอ็งเปิดหูช้างหยิบตัวเอาอ่ะ ฮะ อ้าขานี่ออกแล้วก็ดึงอันนี้เอาเนี่ยเปิดอันนี้เอาตัวเดี๋ยวว่ากระจกเสียอีกไป ใส่ประมาณนี้แหละ ทางก็แน่นแล้วครับโอ้ ลองกอง มีการหนุนล้อด้วยแจ๋ว พี่หนุนสองข้างอ่ะ ถ้าจะหนุนต้องหนุนสองข้าง เดินทางนั้นขึ้นมาอีกก็ได้ เดินเถอะครับนั่นแหละ จัดไป จับบ่อยๆแล้วก็เป็นแล้วครับ ไปได้อะไรมาใส่อีกแล้วเนี่ยอันเนี้ย คันนี้จะกระบะใหญ่ครับใส่7-8 ตักนี่ไม่เห็นดินหรอกครับ ต้องเพิ่มกว่าเขาครับ อากาศหนาวๆครับเอไม่ต้อง ไปเรื่อยๆครับผม มีกันอยู่แค่นี้เอง บายครับเหลือเต็มๆมีรถร่วมแค่คันเดียวเองนะครับที่เหลือก็รถเราหมดเลย รถไถแมคโคร รถดำ วิ่งเวลา100 เที่ยวก็อยู่ได้ครับ สบายมาก ไม่ต้องปวดหัวด้วย คันนี้กระบะมันใหญ่พี่น้องใส่เหมือนเขาไม่ได้ พี่ อย่าถอยบ่อยเด้อเดี๋ยวมันจะนูน เอาระดับไปนู่นเลยให้มันเสมอมาเลย ครับถ้าถอยบ่อยมันจะเริ่มขึ้น มาแล้ว ลองกล้อง เครื่องก็นิ่มๆครับผม ใส่โหมด S ครับระบบดีมากครับช่างชูนี่สุดจัดแล้ว ใส่โหมด S นะครับโหมดประหยัด เมื่อวานตักทั้งวันเนี่ย น่าจะหมด1,100นะเติมมาเต็มถังแล้วผมเดินลงมาตรงเนี้ยน้ำมันหกหมดเลยน้ำมันยังไม่ลดถังเลย เดี๋ยวจะสัมภาษณ์จารย์โอว่าไวดีไหมคันนี้ ระบบเป็นไงบ้าง เดี๋ยวรู้ ตักได้อยู่วันละ100นี่แหละจารย์โอนี่ ตักเร็วอยู่ครับ ทำธุระประมาณชั่วโมงกว่าๆแล้วก็กลับมาคืนแล้วครับ เราไปสัมภาษณ์กันนะ ถ้าอยากให้เสมออะพี่ไล่ไปเป็นปุ้งกีปุ้งกีอ่ะ จับจากนี่ไปเลย เอาระดับนี้ไปก็ปุ้งกีไล่ตามฟันมันไปอะ เอาตามฟันมันอ่ะ มันลึกมันมองยาก ครับ เป็นไงระบบคันนี้ จวดอยู่บ่ แจ๋วไปแล้วกัน ครับฝากดูแลด้วยครับครับ ประมาณ ชั่วโมงกว่าแหละ โอเคครับสำหรับตรงนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับ